นึกขึ้นมาได้ว่ามันมีถั่วมี มะเขือในตู้เย็นเอามาทำความสะอาดนึก ไปนึกมาเอามาต้มต้มไปต้มมาเละตุ้มเป๊ะ เลือกเอาเฉพาะเนื้อเนื้อของมัน เอามาโขลกสักสองสามนาทีก็เละตุ้มเป๊ะ ในครกนี้ค่ะเป็นน้ำพริกมะเขือปนกับถั่วใส่น้ำปลาร้าลงไปถ้าอยากให้แซ่บอีหลีหรือว่าเผ็ด จ้าดก็ใส่พริกเข้าไปนะคะทุกคนใส่ให้มันเผ็ดถึงใจเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาแห้งนะใส่เข้าไปผสม สมโรมกันไปเป็นน้ำพริก แจ่วมะเขือค่ะทุกคนเมนูนี้บอกได้เลยว่ากินข้าวแสนจะอร่อยนะคะทุกคน พอได้ใส่ผสมรวมกันเข้าไปเอากระเทียมเจียวใส่เข้าไป บอกได้เลยนะบางคนก็จะใส่ ข้าวคั่วแต่ที่เราทำเราจะเน้นเรื่องกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวมันจะทำให้หอมใส่ลงไปเลยค่ะกระเทียมเจียวถุงหนึ่งห้าสิบบาทใส่ไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะทุกคนโขลกให้มันเข้ากันนะกินเองค่ะกินเอง เน้นทำกินเองนะคะทุกคนกระเทียมเจียวนี่มันจะหอมมากๆเลยในใส่ซุปมะเขือหรือว่าป่นมะเขือขาดไม่ได้ก็แป้งนัวหรือชูรสนี่แหละรสชาติมันจะขาดไม่ได้ จริงๆเลยไอ อยากกินแบบรสชาติที่มันถึงอกถึงใจก็ต้องใส่เข้าไปให้มันเยอะๆหมดซองเลยเราใส่วันนี้ค่ะทุกคน ได้แล้วเราก็ไปหั่นผักกันนะคะทุกคนวันนี้เราจะมีผักอยู่สองอย่างผักหอมเปรี้ แล้วก็ผักแพรวหรือว่าผักหอมจันทร์นั่นเองหั่นให้มันเป็น หั่นให้มันฝอยๆมันเป็น เส้นเล็กๆอย่างนี้นะคะทุกคน พูดแล้วก็หอมได้กลิ่นขึ้นมาทันทีเลยเอาใส่ลงไปละค่ะเมื่อใส่ลงไปไม่ต้องโขลกแล้วตอนนี้เพราะมันแหลกเละตุ้มเป๊ะแค่เอาช้อน คนโคเล้งโคเล้งตักเสิร์ฟค่ะทุกคนขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมเมนูนี้เมนูจิ้มข้าวเหนียวจ้ะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ทานข้าวก็เอาข้าวเหนียวมาจิ้มได้เลยค่ะนี่หน้าตาออกมาแบบนี้เห็นไหมคะเดี๋ยวนะคะใส่ ให้หมดลงไปเลยหอมที่เราหั่นไว้ไม่ต้องให้เหลือ กวาดได้แค่ไหนก็เอาให้หมดนะคะเหลือไว้ก็ไม่มีประโยชน์ใส่ลงไปแล้วก็นี่หน้าตาก็มาอย่างนี้มันมีสองถ้วยนะคะอีกถ้วยหนึ่งแบ่งให้เพื่อนใครจะมาเอาก็ มาเอาได้เลย อ๋อเมนูนี้เมนูจิ้มข้าวเหนียวนะคะทุกคน เวลาจิ้มข้าวเหนียวนี่เราจะกินรู้สึกว่าเหมือนมันจะกินเหมือนรสชาติของเราเอาข้าวเหนียวไปจิ้มลาบปลาหรือว่าลาบหมูอะไรแบบนี้นะมันจะนุ่มๆ จะเป็นเมนูที่เราชอบที่สุดเลยทำเกือบทุกอาทิตย์แต่เปลี่ยนเปลี่ยนกัน